เราพร้อมตลอดเลยครับ
อืม
ทำไมถึงวันนี้เลยเหนื่อยมาก ก็คือมันเตรียมตัวมานาน
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
แสดงว่าการพอจะทราบล่วงหน้าว่าจะต้องมีอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาแน่นอนมันก็ยังดีใจไม่สุดใช่ไหมคะตรงนี้ ต่อให้ชนะคดีในชั้นต้นแล้ว
มันถามว่า ขั้นตอนเนี้ยดีใจแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ในครั้งแรก
ค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกมันก็ได้ผลแล้วแต่ถ้าครั้งแรกสมมุติมันกลับไปตามที่ไม่ตามที่เราคิดมันก็คำว่าเหนื่อยมันก็มีครับ แต่ถามว่าพร้อมไหมพร้อมทุกชั้นศาลนะครับ
อืม
แล้วดูแนวโน้มแล้วก็เขาน่าจะยื่นอุทธรณ์กันอัยการยื่นอุทธรณ์สักเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้พอจะทราบไหม
ผมไม่แน่ใจเนี่ยผมไม่ตอบแทนท่านอัยการไม่ได้ครับ
ทนายครับ
แต่มันมีกระบวนการในการถ้าไม่ทันก็ขยายไปได้ครับตามกฎหมายครับ
อืม
ไม่ว่าตัวผมเองหรือจำเลยคนอื่นๆที่ศาลพิพากษาเขาก็สามารถถ้าเขียนไม่ทันก็ขยายได้ครับตามกฎหมายทุกอย่าง
แต่ในระเบียบมันต้องกี่วันอะไรยังไงครับ
ก็คือโดยแรกก็ครั้งแรกก็คือ30วันนะครับ
30 วัน
ภายใน1เดือนนะครับจะต้องอุทธรณ์ก่อน
อืม ต้องอืม
ทนายครับสมมติว่าถ้าฝั่งโจทก์ไม่ยื่นอุทธรณ์นะครับ
ต้องขยาย ต้องขยายอุทธรณ์ก่อนเลย
ก็ต้องใช้อุทธรณ์นะ
ถ้าตัวเขาไม่ยื่นอุทธรณ์เขาจะมีทีมดีเจแมนมีความประสงค์ที่จะฟ้องกลับไหมครับ
อันนี้ผมตอบแทนตัวความไม่ได้ครับ
อืม
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับครอบครัวของน้องแมน
อืม
และครอบครัวจริงๆครับสงสารลูกเขาก็ครับ
อืม
ไปปลูกเขาว่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแต่วันนี้
อืม
สุดยอดจริงๆยอมรับ ผมยังดีใจแทนเขาเลยครับ
คุณทนายครับในกรณีที่ ผู้ต้องเขาเรียกว่าจำเลยที่1 2 3ได้รับการยกฟ้องแต่ว่าจำเลยที่4 5 6เขายัง ไม่ได้รับการยกฟ้องด้วยอย่างนี้มันมีเหตุผลอะไรยังไงไหมครับ
ผมมันตอบแทนไม่ได้ผมมันเป็นเรื่องของการวินิจฉัยของศาลนะครับ
อืม
ผมแตะไม่ได้
อืม
ต้องเคารพท่านนะครับ ท่านก็มีเหตุผลของท่านมุมมองของท่าน ส่วนจำเลยที่อาจจะต้องคำพิพากษาทนายก็มีอะครับเขาคง
อืม
หาทางแก้ไขในเรื่องของจะอุทธรณ์กันยังไงอะครับแต่ผมคงไม่ก้าวล่วงได้อธิบายแกคร่าวๆไว้ได้ครับ
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ต้องกลับไปหารือกับดีเจแมนก่อนใช่ไหมคะว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อและในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ ก็ใช่ฮะเพราะว่า มันเป็นเรื่องของ เดี๋ยวต้องพักสักครู่หนึ่ง ให้พักร่างกายพักจิตใจ
อืม
เพราะน้องเองผมเข้าใจว่าคนไปอยู่สถานที่หนึ่งจากเดิมทีจากที่ท่านเห็นจากเกิดเรื่องแล้วมาอยู่สถานะหนึ่งเป็นผู้ต้องขังเงี้ยแล้วปัจจุบันนี้ถามว่าเป็นผู้ต้องขังมันไม่สบายครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า คืนนี้เขาต้องนอนเต็มหลังได้แล้ว
อืม
ในความหมายผมคือนอนเต็มอิ่มแล้ว
อืม
ไม่มีความหวาดระแวงคดีจบแล้วในส่วนของชั้นต้น
อืม
เรามาว่ากันใหม่เรื่องอุทธรณ์ต้องคอยว่าทางท่านอัยการจะใช้สิทธิ์หรือไม่อย่างไรก็ ว่าอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับส่วนที่น้องบอกว่าจะไปดำเนินการฟ้องใครไหมอันนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ก็เป็นเรื่องของทางผมเป็นฐานะทนายความอะครับก็คงแนะนำอะไรไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวความว่าจะใช้ดุลพินิจอย่างไรนั่นแหละครับ
ระยะเวลา1 ปี 7 เดือนนี่อะไรที่ยากที่สุดอะคะในการต่อสู้
7 เดือน คดีนี้อืม
คดีให้กับดีเจแมน
ระยะ ยากที่สุด มันก็ คือพูดง่ายว่าพยานหลักฐานโจทก์นะครับ มันก็ต้อง นำเสนอเข้ามาเราเนี่ยฐานะทนายจำเลยในคดียาก็ท่านก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับว่าโจทก์ภาระการพิสูจน์ก็อยู่ที่ทางโจทก์เขากล่าวหาเราเนี่ยระบบทีนี้เราก็พยายามทำในเรื่องของ นำพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ถามค้านพยานโจทก์อะไรเหล่านี้ครับว่าเราเกี่ยวข้องยังไงพวกนี้ครับ
อืม
เพราะบางสิ่งบางอย่าง ตอนแรกข่าวที่เสนอไปกับความเป็นจริงนี่นะในทางนำสืบ คนละเรื่องเลยนะครับ
อืม
มันคนละเรื่องกันเลยข่าวออกแรงมาก
อืม
แต่พอในทางนำสืบมันคนละเรื่องเลยนะครับ
แสดงว่าข่าวในโซเชียลไม่ได้มีผลในการ ควบคุมพิจารณาคดีทั้งหลาย
ผมตอบไม่ได้ว่าท่านจะแต่ถ้าโดยผมพูดด้วยหลักการนะครับ
รายการนะ
ผมประเด็นแรกก่อนผมก้าวล่วงในคำวินิจฉัยของท่านไม่ได้ว่าท่านจะคิดยังไงแต่โดยหลักการโดยหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยต้องพิจารณาจากหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน
อืม
ใช่ไหมครับ ใครจะมาโซเชียลยังไงอะไรเรื่องยังไงมันพยานหลักฐานมันพิสูจน์มันมาพิสูจน์ในชั้นพิจารณาหมดเลยว่าหลักฐานนี้เชื่อได้หรือไม่ที่มายังไง ความผิด ฟังได้ว่าเป็นเขาผิดหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เราไปฟังโซเชียลมาโซเชียลแรงอะครับ
อืม
ทีนี้แต่ทางสืบก็สงสารน้องเขาอะครับ
อืม
รับสภาพมาตลอด
โอเคขอบคุณคร
แค่นี้ก่อน
ครับสวัสดีครับ
ับ
เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะ
เดี๋ยวผมแจ้งนะ
ได้ครับผมขอบคุณมาก